วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการแปลงหน้าเว็บให้เป็นไฟล์ PDF นะครับ ซึ่งผมคิดว่าวิธีนี้เหมาะกับเรานักเรียนนักศึกษานะ เนื่องจากเวลาเราหางานใช่ไหม แล้วไปเจอเว็บดีๆเข้าอ่ะ แล้ว อืม แล้วเรารู้สึกว่าเว็บนั้นอ่ะมันข้อมูลครบถ้วนเลย แล้วเราขี้เกียจ อ่า เปิดแท็บทิ้งไว้เพราะมันจะเป็นการเปลืองแรมนะครับ ทีนี้วิธีการทำก็อย่าง อย่างนี้เลย เข้าไปที่ Google Chrome ครับผม คนดีคนเดิมของเรานี่เอง อ่า เลือกเว็บที่คุณต้องการนะ เหมือนเวลาคุณหาข้อมูลอ่ะ เออ แล้วสมมุติเว็บนี้ เป็นเว็บที่แบบ เอ้ย โหลดตั้งไว้ดีกว่า โหลดเก็บไว้ดีกว่า ก็ให้เรากดที่มุมบนขวานะครับ ที่เป็นสามจุดนะ แต่ของผมมันจะเป็นรูปตัวอักษรขึ้น เนื่องจากว่ามัน มันบอกให้เราอัปเดตอ่ะ อ่า หลังจากกดปุ่มตรงนั้นอะ สามจุดเสร็จแล้วก็ให้เราเลื่อนมาที่นี้ครับ แชร์ครับ กดไปที่แชร์ แล้วก็นี่ครับ กดไปที่พิมพ์ครับ ซึ่งเป็นรูป เอ่อ เครื่องพิมพ์อ่ะ กดเข้าไปเลย มันก็จะกดปรากฏเป็นหน้านี้ครับ บันทึกเป็นไฟล์ PDF เรารอ รอให้มันโหลดนะครับ โหลดจน จนขึ้นหน้านี้ ซึ่งเวลาโหลดนี่ก็ขึ้นอยู่กับเว็บด้วยนะ บางเว็บรูปภาพเยอะ เนื้อหาเยอะ ก็จะโหลดนานหน่อย เราสามารถเลือกขนาดได้นะครับ จะเป็นสีขาวดำ แนวตั้งแนวนอน หรือขนาดของกระดาษได้ครับผม พอเราพอใจแล้วก็ให้เรากดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ ปุ่มนี้ครับ PDF ครับผม มันก็จะทำการเตรียมการ แล้วก็ให้ถามเราว่าจะเซฟในโฟลเดอร์ไหน ผมกดเซฟไปในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดแล้วกันครับผม เข้าไปกดบันทึกครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้เราเลยนะครับ เข้าไปดูนะครับผม ในตัวจัดการไฟล์ ดาวน์โหลด เอส เอส ดี นะ อ่านี่ครับ นี่ครับตัวไฟล์ครับผม แล้วก็ลองกดเข้าไปดู นี่มันก็จะเป็นไฟล์ PDF นะครับ เซฟเก็บเอาไว้ ไว้อ่านย้อนหลังใช่ไหม มีอีกอย่างหนึ่งครับ ที่จะเสริมก็คือ เว็บที่เป็นของ วิกิพีเดีย เนี่ย นี่ครับ สมมตินะครับ นี่เว็บ วิกิพีเดีย มันจะมีปุ่มดาวน์โหลดมาให้เราเลยนะครับ ตรงนี้ครับ ซึ่งเราสามารถกดดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF ได้เลยนะครับ กดไปครับผม เห็นไหมครับ มันจะมาเป็นไฟล์ PDF ให้เราเลย ทีนี้เราก็เหมือนเดิมครับ กดดาวน์โหลด เลือกที่เก็บไฟล์ แล้วก็บันทึกครับผม ง่ายๆแค่นี้ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ก็ถ้าหากชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย และที่สำคัญก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ